สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมช่างเจนนะครับจากทางร้าน JKT เดี๋ยวมาแนะนำสินค้านะครับผมแล้วก็มา แนะนำนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เจอปัญหาในเรื่องของอัดเสียงกลางแล้วเสียงแตกพร่านะครับผมแล้วก็ซับออกไม่เป็นลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำตัวครอสเข้า1ออก2ของทางร้านนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นตัวถูกสุดของทางร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาอธิบายว่า มันใช้งานยังไงแล้วก็มันมีข้อดียังไงนะครับ แล้วก็ทำไมต้องใส่แล้วก็จำเป็นไหมที่จะต้องใส่นะครับ ก็ปกติเนี่ย <coughs> ที่เราเล่นปลีกันทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความถี่อยู่7 band ใช่ไหมครับหรือว่า5 band เนี่ย ซึ่งเวลาเราตัดความถี่ทิ้งแบบเนี้ยบางตัวที่ไม่ใช่ปลีโม หรือว่าปลีที่ไม่ได้ทำมาเนี่ย มันตัดความถี่ไม่ออกไม่ขาดนะครับ ซึ่งเวลาเราอัดเยอะๆเนี่ยความถี่ต่ำมันจะไปรบกวน ตัวดอกเสียงกลาง ซึ่งดอกเสียงกลางเนี่ยมันทำงานในช่วงความถี่ต่ำเยอะไม่ได้นะ ดอก6นิ้วอะไรพวกเนี้ยนะครับบางทีดอกถูกๆแม่เหล็ก100หนา15อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันทำงานในช่วงความถี่ตัวประมาณสัก <coughs> 80 หรือว่า100หรือว่า250ตรงเนี้ยนะครับผมมันทำงานไม่ได้นะครับผมซึ่งเราต้องตัดออกนะครับ ทีนี้ตัดออกที่ power ก็ได้นะ ที่ power ตัวนี้เราปรับความถี่มาที่ high pass filter หรือว่า HPF ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะตัดความถี่ตรงนี้ได้นะครับผมซึ่ง บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตัดเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะออกแต่แหลมกลางปนแหลมเนี่ยนะครับผมมันจะฟังไม่เพราะเสียงมันจะไม่อิ่มนะครับ มันจะฟังแบบแสบๆหู แต่ว่าเวลาที่เราต้องการที่จะอัดเนี่ยเราก็ต้องเปิดแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ความถี่เสียงกลางเนี่ย มัน ทำงานในช่วงความถี่ที่มันไม่ต้องการนะครับ เพื่อที่จะลดการสูญเสียของพลังงานตัว power นะครับผมซึ่งทีเนี้ยเราก็ต้องมาตัดที่เราก็ต้องเอาครอสมาช่วยนะครับ เพราะว่า power เนี่ยบางทีมันอยู่ใต้เบาะเนาะมันบางทีอ่ะวันนี้เราอยาก ฟังแบบเพราะๆไม่อยากที่จะเปิด ดังๆนะครับ เราก็มาปรับเป็น full range นะหรือว่า มาเปิดเป็น high pass filter แล้วก็ปรับเอาความถี่ต่ำเข้ามา ซึ่งมันยุ่งยากนะครับ บางทีมันอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ สู้ มีคอร์สมือแบบนี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะ ในชุดของเสียงกลางนะว่ามันตัดยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเพลงแดนอยู่นะ ความถี่เอาทั้งหมดนะครับ ไม่ตัดความถี่ใดทิ้งก่อนนะ นะครับมันจะมีเสียงกลาง มันจะมีเสียงกลางปนเข้ามาไอตัวซับ ตัวความถี่ต่ำนะครับขอโทษทีนะความถี่ต่ำปนเข้ามานะครับซึ่งเวลาเราอัดเนี่ย นะครับเวลาเราอัดเนี่ยมันจะได้ยินความถี่ต่ำเข้ามาซึ่งตอนเนี้ยดอกผมมีความถี่ต่ำมันไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าสมมติดอกของลูกค้าเนี่ยมีแค่6นิ้วนะครับผมหรือว่ามีแค่8นิ้วเนี่ยเวลาถ้าอัดหน้าดอกมันจะดิ้นเยอะนะครับผมเรามาตัดตรงนี้ได้เลย รบกวนลูกค้าลองใส่หูฟังดูนะ เสียงมันจะกว้างขึ้นเพราะว่าผมมีดอกโลด้วย นี่เราตัดความถี่ต่ำออกไปเหลือแต่ความถี่กลางแหลมเราก็สามารถจะเร่งได้ นะครับผมอัดได้เลยนะทีนี้ชุดซับนะครับผมทำไมต้องมี cross bass เดี๋ยวลองฟังความถี่ต่ำสุดก่อนนะ รบกวนลูกค้าลองใส่หูฟังดูนะครับ เบสออกหึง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 มันไม่เป็นลูกนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองหาความถี่ที่มันเป็นลูกดูนะ หมุนไปเรื่อยๆเลย เริ่มขยับมาเป็นลูกแล้ว เบสเริ่มดังขึ้นแต่ผมขอเบานิดหนึ่งนะเบสเริ่มดังขึ้นเพราะว่าความถี่มันไปตรงกับตู้นะครับ เป็นลูกแน่นขึ้น ที่ไปต่อความถี่ mid low หัวเบสเบาแล้วนะครับแสดงว่าเลยแหละ <coughs> ตรงนี้คือดังสุดแสดงว่าความถี่อยู่ตรงนี้นะครับผม ลองเปิดเสียงกลางดู นะครับ นะครับ นะครับผมก็เบสออกเป็นลูกเรียบร้อยนะครับ นะครับผมก็จะใช้งานประมาณนี้นะในเรื่องของคลอสนะครับผมก็ตัวนี้อยู่ 1,690 นะครับก็ ลองดูนะครับว่า ความจำเป็นในการที่จะเพิ่มระบบนะครับเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าปรีเราเนี่ยตัดความถี่ขาดแล้วหรือยังอะไรพวกนี้นะครับอัดแล้วเสียงแตกพร่าไหมนะครับผมแล้วก็ชุดซับเนี่ยปรับความถี่นุ่มแข็งได้หรือเปล่านะครับถ้าได้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวผมขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณลูกค้ามากๆครับสวัสดีครับ